เอ้ย เอ้า คือมานอนจั่งซี้อยู่ไร่อยู่นาน้อบาดนี้
เสียงนกเสียงกามันเห่ามันหอน
ข้อยอยากให้เจ้านั่นมาเล่นหมากกะเดื่องงับให้ข้อยเบิ่ง
เฮ้ยเพิ่นบอกว่าอยากเบิ่งข่อยเล่นบักกะเดียงงับ เที่ยวนี่ล่ะพี่อ้าย เจ้านั้นต้องซอยข่อยแก้เคล็ดเจ้าที่ ไปเร็ว
โอ้ยไปแล้วข้อยคนบ่จบเลย เฮ้ย เฮ้ย
เหยียบความหักเลยเด้ จะไปหักลงนี่เนาะ
มาเฒ่านั่งนั่ง
เออ เป็นแต่ได้สแตกเขาอยู่บ่มื้อนี้ จู๋จีกันมาแต่บ้านพุ่นนะ
เฮ้ย อย่าไปหัวซาเถาะเฒ่า เสียงนกเสียงกามันเห่ามันหอน
คันซั้นข้อยไปเฮ็ดเวียกก่อนเด้อเฒ่า ข้อยขุดสวนไว้ เดี๋ยวฝนมันตกรำ
โอ๊ยโอ๊ยเฒ่า เจ้ากินข้าวก่อนติล่ะเจ้าจั่งไป
บ่ ข้อยก็สิไปเฮ็ดก่อนจั่งมากิน
ไปกินข้าวก่อนก็ได้พี่อ้าย เดี๋ยวมันสิบ่มีแฮง
บ่เป็นหยังดอกน้าสาว ข้อยนั่นมักเฮ็ดเวียกก่อนกินข้าว
มึงก็เบิ่งผัวกูติล่ะพาว ทั้งน่ารัก ทั้งขยัน
พี่อ้ายเลาก็เป็นคนดู๋แบบนี้มาแต่ใดแล้ว
เออเออเออหมู่เจ้าเซาเถียงกัน ข้อยไปเฮ็ดเวียกก่อนเด้อเฒ่า โอ้ยเนาะ
ญ้อนมึงนั่นล่ะอีพาว ผัวกูเลยฟ้าวหนี
โอ๊ย เจ้าก็อย่าสิโพดหลายไอ้ฝน ห่างกันส่ำนี้หนึ่งมันบ่ตายดอก
เออ มึงน่ะฟ้าวกินข้าวแล้วก็ฟ้าวไปซอยพี่อ้ายมึงขุดสวน
แล้วเจ้าล่ะไอ้ฝน เจ้าบ่ไปขุดสวนซอยผัวเจ้าติ
บ่ มื้อนี้เอื้อยสิไปเก็บบักแตงให้มึงน่ะไปซอยพี่อ้ายมึง
หืออ่ะๆก็ได้
เอ้าน้าสาว ไสว่ามาเฮ็ดสวนช่วยข้อย คือจั่งนั่งเล่นเสยอยู่
โอ๊ย เจ้าก็ขุดไปติพี่อ้าย คันเจ้าขุดแล้วนี่ เดี๋ยวข้อยสิเอาในมาหว่านใส่ดอก
เอื้อยเจ้านั่นใช้เจ้ามาหว่านในซั้นบ่น้าสาว
แม่น เอื้อยข้อยใช้ข้อยมาหว่านใน
โอ้ย มาใส่หัวแท้น้อน้องเมียนี่
แม่นหยังพี่อ้าย เจ้าจ่มอิหยัง
บ่บ่บ่ข้อยบ่ได้จ่ม ข้อยก็จ่มผู้เดียวนี่ล่ะ เดี๋ยวคันซั้นพี่อ้ายขุดแล้ว ให้น้าสาวนั่นเป็นคนหว่านในเด้อ
ได้จ้ะพี่อ้าย คันเจ้าขุดแล้ว เดี๋ยวข้อยมาหว่านในดอก
โอ้ย คนอิหยังผู้บักงามหนึ่ง ส่ำมาขี้คร้านตายห่ามันแท้ โอ้ยเมื่อย เอ้า น้าสาวเลาไปไสวะ ขุดแล้วแล้ว เลาคือบ่มาหว่านเม็ด น้าสาว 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 เอ้า มิดจีหลี มึงนะ เฮ้ย เอ้า คือมานอนจั่งซี้อยู่ไฮ่อยู่นาน้อบาดนี้ ป๊าด เผลอแป๊บเดียว ใหญ่เป็นสาวแล้วตั่วนี่ พอไปวัดไปวาได้อยู่ดอกแนวนี้ เอ้า คือมานอนตดจั่งซี้ คือมานอนตดใส่ไฮ่ใส่นาแนวนี้น้อ บ่ย้านเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นว่าซั้นบ่บาดนี้ น้าสาว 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 ตื่น
โอ้ย แม่นหยังล่ะพี่อ้าย จะปลุกข่อยเฮ็ดหยัง
เอ้า เจ้าคือมานอนอยู่แนวนี้ เจ้าคือบ่ไปหาหว่านในบักแตง
อ้าว ก็ไสเจ้าบอกว่าเจ้าขุดแล้ว เจ้าจั่งสิให้ข่อยไปหว่าน
ข้อยขุดแล้วแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งหั่น เจ้านี่ คือมานอนจั่งซี้ใส่ไฮ่ใส่นา
นอนจั่งใดพี่อ้าย ข่อยก็นอนแนวนี้ปกติเด้ล่ะ
เอ้า มันบ่ปกติ
อิหยังของเจ้า บ่ปกติของเจ้านี่ มันหมายถึงอิหยัง
เอ้า ก็เจ้ามานอนจั่งซี้ใส่ไฮ่ใส่นา มาตีแสงเลเซอร์ใส่พระอาทิตย์แนวนี้ เจ้าบ่ย้านเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นด่าซั้นบ่
เฮ้ย เอ้า ข่อยนอนตดซั้นบ่พี่อ้าย
แม่นหั้นแหล้ว ตดบ่พอ ยังยิงแสงเลเซอร์ขึ้นฟ้าอีก
เฮ้ย โอ๊ย สงสัยข่อยเผลอพี่อ้าย อุ๊ย ข่อยบ่ได้ตั้งใจเด้พี่อ้าย อุ๊ย แล้วข่อยสิเป็นอิหยังบ่นี่
ฮ้วย มันก็เป็นหั้นแหล้วน้าสาว เจ้าที่เจ้าทางมันยังแฮงอยู่แถวนี้ ถ้าเพิ่นมีโลดมานี่ เจ้านี่สิมีอันเป็นไปพู้นเด้
เฮ้ย พี่อ้าย แล้วข่อยสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ ข่อยบ่ได้ตั้งใจเด้นี่
ฮ้วย เรื่องแนวนี้ ตั้งใจบ่ได้ตั้งใจ คันบ่ระวังนี่ มันก็ผิดกันซุคนหั้นละ
อุ๊ย พี่อ้าย ซอยข่อยแหน่ ข่อยสิเฮ็ดจั่งใด ข่อยสิเฮ็ดจั่งใดพี่อ้าย
ฮ้วย เจ้านั่นก็ต้องไปขอขมาเพิ่น
ขอขมา แล้วข่อยสิไปขอขมาเพิ่นจั่งใด
ฮ้วย ข่อยก็บ่ฮู้แหล้ว คันซั้นนั่น เจ้าไปเก็บดอกไม้มาสามคู่ ไปขอขมาเจ้าที่อยู่โพนเบิ่ง เผื่อเพิ่นให้อภัย เพราะว่าเจ้าก็บ่ได้บอกได้กล่าวเพิ่นเนาะ
เออ ข่อยฮู้แล้วพี่อ้าย ข่อยฮู้แล้ว คันซั้น เดี๋ยวข่อยสิลองไปขอขมาเพิ่น น่าจะโพนนี่ล่ะ เจ้าที่เจ้าทางขา พอดี ลูกช้างบ่ได้ตั้งใจ ท่านเจ้าที่เจ้าทางให้อภัยลูกช้างได้บ่
โอ้ย บ่ได้ตั้งใจจั่งใด ตดบักแฮงหนึ่ง แถมลบหลู่พระเจ้าพระอาทิตย์เพิ่นอีก
เฮ้ย ท่านเจ้าที่เจ้าทาง ลูกช้างบ่ได้ตั้งใจอีหลีเด้ ลูกช้างนั่นเผลอหลับไป ลูกช้างบ่คิดว่าอีหมกมันสิออก
หือ นั่นละ เจ้านั่นลบหลู่ข้อยมาไฮ่มานา แถมมาตดใส่ไฮ่ใส่นาอีก
เออ แล้วลูกช้างต้องเฮ็ดจั่งใดคะ ท่านเจ้าที่เจ้าทางถึงสิหายโกรธ
ข้อยนี่ก็อยู่โพนนี่มาหลายพันปีแล้ว ข้อยนี่บ่เคยเห็นเขาเล่นหมากกระเดื่องงับจักเทื่อ ข้อยอยากให้เจ้านั่นมาเล่นหมากกระเดื่องงับให้ข้อยเบิ่ง
เฮ้ย โอ๊ย สิให้ผู้ข้าเล่นจั่งใดคะ ผู้ข้าบ่ทันมีผัวอยู่เด้
บ่มีผัวก็ซ่าง ข้อยนี่บ่สน คันเจ้าบ่อยากตาย เจ้าก็มาเฮ็ดให้ข้อยเบิ่ง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ็ดจั่งใดน้อกูบาดนี้ ผัวก็บ่มี เออ พี่อ้าย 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 โอ๊ย พี่อ้าย พี่อ้าย เจ้าต้องซ่อยข้อย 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 พี่อ้าย
หือ ซ่อยอิหยังล่ะน้าสาว ซ่อยอิหยัง
พอดีข้อยไปขอขมาเจ้าที่มา แต่เพิ่นบอกว่า เพิ่นบอกว่า เพิ่นบอกว่า อยากเบิ่งข้อยเล่นบักกะเดื่องงับ
หือ เจ้าที่หยังมาจั่งไห้แท้ อุ้ย ลืมไปว่าเจ้าที่มันแฮง แล้วเพิ่นบ่มีแนวอื่นให้เจ้าเฮ็ดติ
บ่ บ่ พี่อ้าย เพิ่นบอกให้ข้อยเฮ็ดอย่างเดียวนี่ล่ะ
โอ้ย น้าสาว เจ้าบ่มีผัว เจ้าสิเฮ็ดจั่งใด
ก็นี่เด้ ข้อยก็แล่นมาขอความซ่อยเหลือจากเจ้านี่ พี่อ้าย เจ้าเป็นผัวให้ข้อยในมื้อหนึ่ง
เฮ้ย บ่ได้เด้อน้าสาว เฮ็ดจั่งซั้นบ่ได้
โอ้ย พี่อ้าย มันก็แค่ชั่วคราวซื่อๆ เป็นหยังมันสิบ่ได้ พี่อ้าย ซ่อยข้อยแหน่เด้อ ข้อยบ่อยากมีอันเป็นไป
ห่วย เอื้อยเจ้าสิด่าข้อยเด้
โอ้ย พี่อ้าย เจ้านั่นก็อย่าบอกเอื้อยข้อยติ เดี๋ยวข้อยนั่นสิเก็บปากให้มิดเลย เด้อพี่อ้ายเด้อ ซ่อยข้อยแหน่เด้อ เด้อพี่
โอ้ย น้าสาว มันสิดีบ่น้าสาว มันสิดีบ่
พี่อ้าย เจ้าว่าเจ้าที่เพิ่นเซาโกรธละบ่
ก็สิเซาหั้นแหล้วน้าสาว แนวมาเล่นหมากกระเดื่องงับให้เพิ่นเบิ่งปานนี้
เฮ้ย ฝันร้าย ฝันร้าย ชิบหายแล้ว บ่แม่นกูนอนตดอีกแล้วบ่นี่ พี่อ้าย พี่อ้าย พี่อ้ายอยู่ไสวะ พี่อ้าย พี่อ้าย พี่อ้าย
เอ้า อิหยังของเจ้าอีกน่ะสาว บักแตงก็บ่มาหว่านซอยข่อย
อุ้ย ว่าหันนี่ข่อยเผลอหลับอีกแล้วพี่อ้าย แล้วข่อยนั่นก็นอนตดอีกแล้ว
เอ้ย
เที่ยวนี่ล่ะพี่อ้าย เจ้านั่นต้องซอยข่อยแก้เคล็ดเจ้าที่ ไปเร็ว
เฮ้ย ไป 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 ข่อยขุดบักกระจกเมื่อย ขุดบักกระจกเบิดมื้อ ก็ยังบ่พอตายแล้ว ก็ยังต้องมาแก้เคล็ดเจ้าที่อีก